บายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะ พบพ้อกับช่องน้องแทนเนาะ มื้อนี้ก็เอี้ยงน้อยบอกเลขทุกคนถูกเนาะ 39 เนาะพี่น้อง 3993 เนาะ เอี้ยงหิวข้าวบ่ลูก มา มากินข้าวมา มา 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 เอาข้าวมา หิวข้าวสงสัยพี่น้องเอ้ย มา มา มาแม่เอาให้กินมา หิวข้าวแล่นๆ ลงมาบ่ หืม โอ้ย หิวข้าวอีหลีพี่น้อง คำใหญ่โพดบ่จักลูก บอกเลขถืกเนาะ ไผก็อาจสิเบิ่งคลิปปู่บ่อยเนาะ ไผก็อาจสิถืกเนาะ 39 ออกเต็มๆ เลยเนาะ เต็มตีนอะยะเลย เอี้ยงเอ้ย งวดหน้าเอาใหม่เด้อ เนาะพี่น้อง ยังกลางคืนก็ลงมานอนพี้ ให้คำใหญ่ๆ ลูก จังอิ่มไว อาจสิไปแล้ว อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เอี้ยง กินข้าวกับกล้วยกับกล้วยกับปาก เสร็จซบแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ย งวดหน้าเอาใหม่เด้อ เบิ่งคลิปปู่บอยเนาะพี่น้อง เพิ่น ไผอาจเบิ่งคลิปติดตามปู่บอยเนาะ ไผก็อาจสิถืกหลายอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ เชอ เชอ อาจสิถืกหลายคนอยู่เนาะ แต่ว่าช่วงงวดนี้น้องแทนบ่ได้จับนำเนาะ จับแต่เอี้ยงคนเดียว จับแต่เอี้ยงคนเดียวเนาะ กินอิ่ม จับแต่น้องเอี้ยงคนเดียว น้องแทนบ่ได้จับนำงวดนี้ งวดหน้าก็อาจสิเอี้ยงจับคนเดียวอีกแล้วเนาะเอี้ยง เอี้ยง กินข้าวกับกล้วยกับกล้วยกับปาก ไวๆ เอี้ยง กินข้าวกับกล้วยกับกล้วยกับปาก ไวๆ แบบบ่อยากเว้านะ บ่อยากเว้านะ ดึกดื่นเที่ยงคืนก็เว้า โอ้ย เอี้ยง เอี้ยงเอ้ย อยู่ในเถียงเลี้ยงนกกังแกนำพี่น้องเอ้ย นกพิราบ อยู่ทางลาวเอิ้นนกกังแก อยู่ทางไทยเอิ้นนกพิราบนะพี่น้อง เลี้ยงมันไว้ มีแต่ตัวผู้ ตัวเมียบ่มี มันเลยอยากหาไข่ มันอยากหาตัวเมีย แต่ว่าจะไปซื้ออยู่ไสพี่น้องเอ้ย ยามกลางเว็นกะคลาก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 อยู่ เลี้ยงทุกอย่าง อยู่เถียงนี่ บางทีก็ช่วงนั้นถ้าแม่เพิ่นเลี้ยงหนู เลี้ยงหนูพุกตัวใหญ่ๆ เด้พี่น้อง บ่ได้เพิ่นละปล่อยมันไป เขาอาจสิกินมาแล้วมั้งป่านนี้ ปล่อยแต่ดนเลย เหลือแต่อีเอี้ยงนี่แหละนี่ อีเอี้ยงก็ตอนตะกี้ก็ขังไว้ เอี้ยง เอี้ยงเอ้ย เอี้ยง สิไปไสอีกแหละ บ่ เอี้ยงเอ้ย สิไปไสเลยลูก ไปแล้วเด้พี่น้อง ไปแล้ว เอี้ยง โอ้ย แต่ตะกี้นะขังเพิ่นไว้เนาะ ตอด ตอนตะกี้นะไล่ตอดแม่น้องแทนกับพ่อน้องแทนนะ ไล่ตอดจนเลือดออกพุ้นเลยพี่น้องเอ้ย คุมื้อนี้ไคแน่ บ่ตอด เพราะว่าลงมาก็เอาข้าวให้เพิ่นกิน บ่ได้ตอด ถามบ่ปากอีขี้คุยเด้อ บอกเลขเขาถูกนั่นเด้อ บอกเลขแฟนคลับถูกนั่นเด้อ ขี้คุยเด้อมึงเด้อ เอี้ยง ขี้คุย ยังก็คืนหั้นนะ กิ๊ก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 อยู่ ปิ๊ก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 อยู่ โอ้ย อันนี้ถามก็บ่ปากบ่เว้า ผู้ลางคนก็อาจสิถูกหลายนะพี่น้องเนาะ 3993 อยู่ทางลาวนั้น 39 นี่เลขกะปูพี่น้องเอ้ย เลขกะปู 03 น่ะคือเลขห่านพี่น้องเอ้ย อยู่ลาวนั้นมันมีโตสัตว์เนาะพี่น้อง เวลาเฮาซื้อ เฮาซื้อแต่โตสัตว์พี่น้องเอ้ย เฮาซื้อนะ เฮาซื้อแบบโตสัตว์ ออกทุกมื้อพี่น้องเอ้ย จนบ่มีเงินสิซื้อพู้นแหละ สามเวลา บางทีก็เลขว่า เลขเวียดมี 5 โมง 5 โมงครึ่งกับ 6 โมงครึ่ง แล้วก็มีเลขลาว เลขลาวนะ 2 ทุ่มครึ่งว่ามันออก เอี้ยง เอียงเอ้ย เอียง น้องไม้ยังบ่มาเรียนอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นทิศ ทิศปลายเลย สิเข้า 2 ทิศเลย จักเป็นหยัง น้องไม้ บ่แม่นว่าบ่คิดฮอดเด้อพี่น้องเอ้ย คิดฮอดเด้น้องไม้กะ เวลานั่นก็เล่นกับน้องแทน เพิ่นบ่อยู่กะเหงานั่นแหละพี่น้องเอ้ย เอียง มันสิไปไสเลย บ่ สิไปไสเอียง หึ บ่ บอกกับแฟนคลับดู บอกกับแฟนคลับไวๆ ไวๆ งวดหน้าเนี่ยบอกให้มันตรงๆ เลยเด้อ งวดหน้าตรงๆ คืองวดนี้เด้อ สิซื้ออันหลายๆ โลดเนาะพี่น้อง เอียง มาบ่อยากเว้า กินข้าวอิ่มแล้วคือบ่เห็นปากเห็นเว้า หึ โอ้ ลงมานอนอยู่พี้พี่น้องเอ้ย ค่ำแล้วเพิ่นลงมา บ่เพิ่นน่านอนก็คือเทิงหัวเฒ่าแม่แหละพี่น้องเอ้ย อยู่เกย อยู่คือหรืออยู่เกยนี่แหละพี่น้องเอ้ย นอนอยู่ตารางบนซ่องนั่นแหละ เพิ่นนอนก็นอนไพ่ซ่อง เวลากายไปเพิ่นก็อยากตอดอยู่ เวลาเพิ่นนอน เวลากายไป แสบ เอียง เอียงเอ้ย เอียง เอียงโตแสบ ยามแลงเจ้าสิไปหาหยังเนาะพี่น้อง ขุดกบขุดเขียดกะยามนี่มันดินมันแข็ง แม่น้องแทนก็เมือบ้านปังหั้นแหละพี่น้องเอ้ย เมือหาป้าหาลุงเนาะ บางทีก็น้องจักรแลน น้องแม่น้องมะลินั่นเนาะพี่น้อง บางทีเพิ่นก็เล่นเนาะ เพิ่นก็ถ่าย พี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะ ทั้งสองช่องอะไรพี่น้องเอ้ย ทั้งช่องแม่น้องแทนกับช่องน้องจักรแลนเนาะพี่น้องเนาะ ช่องแม่น้องมะลิพี่น้องเอ้ย ช่องแม่น้องมะลิกับแม่น้องแทนเนาะ อย่าลืมกดติดตามเนาะพี่น้อง แนวใดก็อย่าลืมแท้ๆ พี่น้องเนาะ กดติดตามช่องน้องแทนนี่ ช่องน้องแทน เอียง งอยอยู่บันได เอียงเอ้ย เว้านำแหน่กว่าลูก พ่อเพิ่นไปตลาดพี่น้องเอ้ย ไปตลาดบ้านดง เพิ่นเลยลงมาแท้ๆ อันนี้นะ สงสัยเพิ่นหิวข้าว ค่ำมาแล้วลงมา บินลงมาหาโลด ยามมื้อเช้าแล้วก็ขึ้น เอี้ยง มื้อแลงนี่นอนพี้บ่ หลับตาซึมๆ อยู่พี่น้องเอ้ย ลงมานอนพี้ ยามมื้อเช้าก็ขึ้น ค่ำแล้วพี่น้อง ตะเว็นตกแล้ว ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนอะเลียลอ เห็นแต่ปู่เพิ่นลงไปผูกควาย ผูกควาย ผูกงัว เอี้ยง เว้านำแหน่กว่า โอ้ย ดีใจนำแฟนคลับแต่ละคนเนาะ ถ้าเขาติดตาม ถ้าเบิ่งช่องปู่บอยเนาะ อาจสิถูกหลายอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แม่น้องแทนก็ดีใจนำเนาะ ผู้ใดถูกกะ อาจสิถูกหลายอยู่ดอกเนาะพี่น้อง เพราะเอี้ยงบอกเต็มๆ เลยงวดนี้นะเนาะ เต็มๆ เลยงวดนี้นะ แม่น้องแทนก็จะสิไปหาคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แล้วได้ก็กดติดตามช่องน้องแทนแหน่เนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้องแทนแหน่เนาะ แล้วได้ก็แม่น้องแทนก็ลาแล้วเนาะ แล้วได้ก็ขอบคุณที่ฮักแพงเมตตา เข้ามากดติดตามช่องน้องแทนเนาะ แล้วได้ก็ขอบมกขอบคุณหลายๆ สบายดีเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนเนาะ บ๊ายบาย ถามเอี้ยง เอี้ยงบ่เว้านำ